คุณเทพชัยคะเรื่องของสถานการณ์ในเมียนมายังต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะคะถึงแม้การประชุมผู้นำเกี่ยวกับสถานการณ์เกี่ยวกับวิกฤตในเมียนมาจะผ่านพ้นไปแล้วแต่ว่ากลไกต่างๆที่เสนอออกมาในที่ประชุมก็ยังต้องติดตามกันต่อว่าจะเดินหน้าอย่างไรนะคะ
แต่สิ่งที่มีความชัดเจนก็คือฉันทามติ 5 ข้อที่ออกมาของผู้นำอาเซียนนะครับ ซึ่ง ถ้าถามคนในวงการอาเซียนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับรัฐมนตรีระดับผู้นำประเทศก็บอกว่านี่เป็นผลที่ออกมาที่มันอยู่เหนือความคาดหมาย คือพูดง่ายๆคืออาเซียนคิดว่าตัวเองได้ทำงานชิ้นนี้ออกมาได้สำเร็จมากกว่าที่หลายคนคาดหวังไว้นะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูแหละครับว่าฉันทามติที่ออกมา 5 ข้อนั้นในทางปฏิบัติจะมีผลแค่ไหนดร.ซาซ่านะครับซึ่งปัจจุบันก็มีตำแหน่งที่เรียกกันว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการความร่วมมือระหว่างประเทศของรัฐบาลเงาที่เพิ่งจะตั้งขึ้นมานะครับก็บอกว่าดีใจที่อาเซียนได้มีความคืบหน้าในเรื่องนี้แต่ก็จะเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดว่าจากนี้ไป อาเซียนจะดำเนินการได้แค่ไหนในการที่จะทำให้ประชาธิปไตยกลับมาในเมียนมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็น่าจะถือว่าเป็นเสียงที่ส่งสัญญาณว่าพร้อมที่จะร่วมมือกับอาเซียนนะคะในแง่ของการเดินหน้าเพื่อที่จะฟื้นฟูประชาธิปไตยเสียงของดร.ซาซ่าที่ส่งออกมาแบบนี้ดูเหมือนจะต่างจากช่วงก่อนที่จะเริ่มประชุมนะคะคุณเทพชัยช่วงเวลานั้นดูแข็งกร้าวมากกว่านี้มากแล้วก็กดดันอาเซียนว่าถ้าไปยอมนั่งคุยนั่งหารือกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ก็หมายถึงการลดความน่าเชื่อถือของอาเซียนไปโดยอัตโนมัตินะคะ
ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกใจเพราะว่าภาพของอาเซียนเนี่ยก็จะมีภาพของ กลุ่มประเทศที่อาจจะไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในของประเทศสมาชิกนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้เนื่องจากสถานการณ์ในเมียนมามันค่อนข้างรุนแรงมากนะครับหลายประเทศก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องภายในของเมียนมาอีกต่อไปมันเป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อทั้งภูมิภาคนี้เพราะฉะนั้นการประชุมครั้งนี้จึงมีแรงกดดันอย่างมากที่ให้อาเซียนจะต้องมีจุดยืนมีการแสดงท่าทีที่มีความชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นฉันทามติที่ออกมา 5 ข้อนี้อาเซียนก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนว่าอาเซียนสามารถที่จะหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในหลังบ้านของตัวเองได้
โจทย์ที่อาเซียนจะต้องนำมาขบคิดกันต่อ หลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งทูตพิเศษและที่สำคัญก็คือข้อเสนอของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยเรื่องของการตั้งกลุ่มเพื่อนประธานอาเซียนตรงนี้น่าจะมีความสำคัญอย่างมากเพื่อที่จะพยุงประคองกลไกให้เดินหน้านะคะคุณเทพชัยซึ่งองค์ประกอบของความเป็นกลุ่มเพื่อนประธานอาเซียนก็คือจะประกอบไปด้วยประธานอาเซียนก็คือบรูไนในปีนี้นะคะเลขาธิการอาเซียนตัวแทนของสหประชาชาติแล้วก็อาเซียนอีก2ประเทศที่จะต้องไปร่วมอยู่ในกลุ่มเพื่อนนี้ด้วยนะคะ
และบทบาทหรือว่าภารกิจของ กลุ่มคนที่เรียกว่าเพื่อนของประธานอาเซียนหรือว่า Friends of the Chair เนี่ย อันดับแรกก็เลยก็คือการที่จะหาทางยุติหรือลดระดับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเมียนมาขณะนี้เพื่อจะปูทางไปสู่การที่จะเอาความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเข้าไปในเมียนมานะครับแล้วก็นำไปสู่การพูดคุย อย่างสร้างสรรค์นะครับเพื่อที่จะหาทางออกจากสันติให้กับวิกฤตที่เกิดขึ้นในขณะนี้นี่เป็นข้อเสนอที่ทางประเทศไทยนะครับผ่านทางคุณดอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในการประชุมสุดยอดในวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นการเสนอที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าคุณดอนบอกกับที่ประชุมว่านี่จะเป็นความพยายามที่จะเป็นรูปธรรมละที่จะทำให้การประชุมครั้งนี้มันจะมีผลต่อเนื่องที่สามารถที่จะผลักดันให้เกิดเป็นผลที่เป็นรูปธรรมได้ไม่ใช่เป็นแค่ออกแถลงการณ์เฉยๆแต่ว่ามีการสร้างกลไกที่ติดตามสิ่งที่เป็นฉันทามติของที่ประชุมสุดยอดครั้งนี้
ค่ะ ซึ่งโจทย์สำคัญเลยก็คือข้อเสนอที่อาเซียนต้องการที่จะให้ปล่อยตัวผู้ถูกคุมขังนะคะซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้มีการตอบรับโดยตรงจากพลเอกอาวุโสมินอองไลน์เพราะฉะนั้นก็จะเป็นภารกิจสำคัญของกลุ่มเพื่อนประธานอาเซียนที่จะต้องผลักดันให้เกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ได้นำเสนอเรื่องนี้ในที่ประชุมและพูดถึงผลที่ออกมานะคะบอกว่าเป็นโอกาสให้อาเซียน พิสูจน์ความเป็นกลุ่มประเทศที่มีความสอดคล้องความเป็นหนึ่งเดียวความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพในการเผชิญกับความท้าทายที่ยุ่งเหยิงอย่างรอบคอบและมีประสิทธิผลค่ะ ก็เป็นแนวทางและเป็นแนวคิดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะคะ
ความจริงคุณดอนก็ย้ำมาตลอดนะครับว่าการแก้ไขปัญหาในเมียนมาจะแก้ได้หรือไม่ได้ยังไงอาเซียนจะมีความพยายามแค่ไหนเนี่ย จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของอาเซียนเลยนะครับคืออาเซียนกำลังถูกเฝ้ามองจากประชาคมโลกว่าจริงๆแล้ว มีความสามารถในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหาใน หมู่สมาชิกของตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาอาเซียนก็ถูกตั้งคำถามมาตลอดอาเซียนอ้างในสิ่งที่เรียกว่าอาเซียน centrality หรือความเป็นแกนกลางของอาเซียนแต่ว่า หลายสถานการณ์ก็พิสูจน์แล้วว่าอาเซียนอาจจะไม่มีความพร้อมในการที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองเพราะฉะนั้น เรื่องของสถานการณ์ในเมียนมาขณะนี้จึงเป็นบททดสอบที่สำคัญมากเลย